สวัสดีครับผมป๊อกบ้านปูนนะครับ เป็นผู้บรรยายฟุตซอลแล้วก็ฟุตบอล แล้วก็มันจะเป็นฟุตซอลไทยลีกฟุตซอลเดินสายก็พากมาแทบจะทุกสนามแล้วหญ้าเทียมหญ้าจริงเก้าคนสิบเอ็ดคนเจ็ดคน ส่วนใหญ่จะหนักไปที่ฟุตซอลเดินสายนะครับผมก็พากมาเป็นระยะเวลาประมาณห้าปีที่ผ่านมา
J หกสิบสาม L ยี่หกครับ
พากมาไม่ต่ำกว่าประมาณเป็นร้อยสนามแล้วนะฮะที่ผมไปนะฮะแล้วก็ถึงเวลาแล้วที่ผมจะ ต้องหยุดพากบอลเพราะว่าผมเองก็มีครอบครัวมีพ่อแม่แล้วก็ลูกภรรยาที่ต้องดูแลบางทีการมาพากบอลทุกๆวันและไม่ได้การพักผ่อนเลยทำให้ไม่มีเวลา
อ่ะต่อไปครับ J หกสิบสาม
ที่จะ ดูแลพ่อดูแลแม่ดูแลลูกแล้วก็ครอบครัวที่ของผม ผมเองมาพากบอลทุกค่ำคืนเลยก็
J หกสิบสาม
มาแต่พากบอลก็เจอแต่นักบอลเจอแต่สนามบอลรวมกลมเจอทุกวัน
อ่าเชิญที่เห็นครับ
เจอทุกวันทุกวันทุกวันจน จนเริ่ม
W แปดสิบห้า
เบื่อแล้ว แล้วก็คือไม่มีเวลาคือสิ่งสำคัญ
O
ก็อยากจะ
แปดแปดครับ
ประชาสัมพันธ์น้องๆหรือว่าพี่ๆท่านไหนอยากจะเป็นผู้บรรยายเหมือนผมนะครับอันดับหนึ่งเลยต้องมีใจรัก
W แปดสิบห้า ขอไข่ศูนย์หนึ่ง
อันดับสองเลย
G ห้าหกครับ
ต้องชอบดูฟุตบอลอันดับสามต้องมีเวลาเพราะว่าถ้าท่านไม่มีเวลาเนี่ยท่านจะไม่สามารถตระเวนเดินสายไปพากย์ฟุตบอล
B ห้าสิบเจ็ด
ได้
B ห้าสิบเจ็ด
และการที่จะพากย์ฟุตบอลได้ดีนั้นหนึ่งต้องรู้จักนักกีฬาสองต้องรู้จักผู้จัดการทีม ใช่ไหมฮะถ้าหนึ่งรู้จักนักกีฬาก็คือต้องตระเวนดูให้เยอะๆพอตระเวนดูเยอะๆปุ๊บจะเริ่มรู้จักนักบอลจะเริ่มรู้ว่าน้องคนนี้เล่นที่ไหน
B ห้าสิบเจ็ด
เล่นสโมสรอะไรติดทีมชาติไหมแต่ถ้าเราไม่มีเวลาเนี่ยทำตรงนี้ไม่ได้ก็อยากจะประชาสัมพันธ์นะครับฝากน้องๆพี่ๆทุกคนอยากจะเป็นนักพากย์บอลมีรายได้นะครับ
ขอบคุณครับน้องครับได้มอบเสื้อ
สำหรับผมเนี่ยผมพูดตรงๆเลยผมได้จากการพากย์บอลเนี่ย
ทีมชาติไทยให้กับ น้า รถเข็นของเรานะครับขอบคุณครับน้องมา
ไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนบาท ตั้งแต่ผมเลิกพากย์บอลมาแสนขึ้นแน่นอนแต่ไม่รู้เท่าไหร่แล้ว
ดูด้วย อ่ะ
นะครับใครอยากจะพากย์บอลสนใจอาชีพนี้สามารถเป็นอาชีพได้
ต่อไปครับ อ่าอีกสิบรางวัล
ก็ติดต่อผมมาได้ที่เฟซบุ๊กก็ได้ครับ
นะครับเอ่อที่นั่งรถเข็นมานะครับรอเลยนะครับเดี๋ยว
ป๊อกบ้านปูนชาวบางยี่ขันเฟซบุ๊ก
อุตสาตินจะเอาเสื้อไปให้นะครับ
ภาษาไทยนะครับ
ครับผมนี่ครับได้เลยครับอุตสาตินเอาเสื้อไปให้นะครับโอ้โหนี่
ป๊อกบ้านปูนชาวบางยี่ขัน นะครับก็ฝากน้องๆพี่ๆทุกท่านที่อยากจะพากย์บอล
ขอเสียงตบมือให้อุตสาตินหน่อยครับนี่ให้ครับคนนี้ครับ
ก็ติดต่อมาได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอยุติการ
นั่งรถเข็นมาให้อ่ะเดี๋ยวอีกสิบรางวัลแล้วก็เดินไปรางวัลใหญ่ครับ
พากย์บอล ในชีวิตผมแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณผู้จัดการทีมทุกทีมขอบคุณผู้จัดการทุกสนาม
ครับอีกสิบรางวัลครับ
ที่ได้ให้โอกาสผมมา
อีกห้าสิบรางวัลพอ
มาบรรยายบอลนะครับขอบคุณน้องๆนักกีฬาทุกท่านขอบคุณผู้จัดการทีมทุกท่านขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ